1 2 3 4 5จบ
ไอ้คำปิดปากด้วยอ่ะพี่เนยอ่ะ
นั่งนั่ง1 2 3 4 5โอเคนั่งลง
มีอยู่ตะกี้ด้วยนะ
หนึ่ง นั่งลงนั่งลงครับหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุยกันครับคุยกันห้ามแลกเปลี่ยนข้อมูล หมดเวลาครับนั่งลง เอางานแล้ว
อ้าว
นั่งลงครับหมดเวลาครับหมดเวลา
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยแสบเลย คนเดียวเลย
หายหมดเลย
จบเลย เอาไป
อ้าว น้องช้างครับน้องช้างครับ
รับ ท่าเลยรับท่า
ทำท่ามาไหมพี่ ทำท่าครับทำท่าก่อน
ของจริงแล้ว
แล้วอะไรต่อ ฮะ ง่ายมากเฮ้ยนี่หันหน้านู้น สามพยางค์
จักรยาน ท่าเดียวไงค่อยอีเต็กขากระตก
เออ รถระบาย
เพื่อบอกมึงไม่เชื่อกูกูเห็นท่าทั้งหมดเลยนะ
ฮะนี่ก็
อ่า
ต้องท่า
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับผิดครับ
นี่แหละ นั่นไง
ไอ้แสบเลย
ชื่อท่า
สตาร์ทรถผีหลอก
ไอ้แสบเลย
ผิดครับไม่มีโดนเลยไม่มีโดนสักคำ
พี่กรณ์ลงพรุ่งนี้ใช่ไหม
ท่า
ไม่ใช่เจ็ด
ไม่ใช่เจ็ดนะครับ
นี่แค่นี้
นี่แหละจุดเด่นของตรงนี้แหละ
ครับ ห้ามทายว่าไม่ใช่
วันนี้เป็น
เห็นบอกอยากลาตอนนี้
นั่นไง
ตอนนี้ไม่จบเลยก็ได้
คือแปด
ใกล้ใกล้มาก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 ไม่มีเลย
พี่ไม่ได้พูด
ใกล้มาก
เลย พี่ยังไม่ได้พูดกับอาจารย์เลย
ผิดครับ
อ๋อเหรอ
น้ำตา
พี่ยังไม่ได้พูดกับอาจารย์เลย ยังไงก็ได้
ดำใบคำดำ เป็นคำใบที่ผิดด้วยดำ
มันล้ำลึก
ไม่ลอง
ตอบแล้ว
อะไรนะ
มันล้ำลึก
ผิดครับ
เออผิดตั้งแต่ที่อะไร
ในโชว์เพื่อนหนึ่งรอบหมุน
หน้านี้
หันหน้าไปนู้นไหม เดี๋ยวนู้นไหม
มันคือท่า
บอกง่ายมากด้วย
เฮ้ย
ช้าช้ามาเบา
เอ็มนี่ขี้โกงจริง
ไม่เหมือน
เอ้าเล่นวันนี้อะไรนะ ไม่รู้เอาเก่งมากถูกต้อง เอาต่อไป
เราก็เลข8เอ้ย
ได้ครับ8 โมงตรง ผิดครับ โอเคเฉลย
นะแต่ผมไม่ใช่
เหมือนพี่โฮแหละ8 โมงแหละตรงอ่ะถูกแต่ที่เกี่ยวกับคำว่าประเทศไทย
เอา
ง่ายไหม
ประเทศไทย
<laughs>